เครื่องแกงเข้มข้นกับกุ้งตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำ ฉู่ฉี่กุ้งทอดค่ะ กันเลยค่ะว่าทำไง เริ่มแรกเราก็เคี่ยวกะทิให้เข้มข้นนะคะ เอาไว้แต่งหน้า ต่อจากนั้นเราก็เอากุ้งมาทอด กุ้งเราจะชุบเกล็ดขนมปังนิดหน่อยนะคะ เพื่อรักษาความนุ่มของกุ้งไว้อะค่ะ เริ่มแรกเราจะทอดด้วยไฟอ่อนก่อนนะคะ จนกุ้งเริ่มสุกแล้วก็เปิดไฟแรงเลยค่ะ เพื่อรีดน้ำมัน แล้วเราก็เอาขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ นั้นเราก็เปลี่ยนกระทะนะคะ เคี่ยวกะทิกับเครื่องแกงให้หอม กะทิเราจะทยอยใส่ทีละช้อนนะคะ เพื่อให้กะทิมันเริ่มแตกมัน ทยอยใส่ไปเรื่อยจนกะทิหมดนะคะ พอเราใส่กะทิหมดแล้วก็เริ่มปรุงรสชาติเลยค่ะ ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนนะคะ น้ำปลา 2 ช้อน รสดีนิดหน่อย แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบเลยค่ะ เมื่อได้รสชาติที่ถูกใจแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เอาเครื่องแกงมาราดบนตัวกุ้งที่